ไอสัตว์ทำไมไววะ
60.
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนนะครับ ที่ Gear Up ด้านหลังเคนคือ CLS นะครับ 220D ที่เป็น variant เป็นรุ่นย่อยใหม่นะครับ ตัดตัว 300 ออกไปแล้ว แล้วก็ตัดออปชันบางอย่างออก ลดแรงม้าลง แต่ว่าก็เพิ่มออปชันบางอย่างเข้ามาในราคาที่ถูกลง 120,000 บาทนะครับ ก็จะเว้นระยะห่างจากตัว 53 เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมราคาก็ห่างกันเป็นล้านนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้ตัดอะไรเพิ่มอะไรเข้าไปบ้างครับ แน่นอนครับว่าด้านหน้ายังคงเอกลักษณ์ของ CLS ไว้ทุกประการครับ โดยเฉพาะนี่เลยจุดเด่นของเขา ไฟ Daytime Running Light แบบบูมเมอแรงครับ ไฟหน้าของเขาเป็น Multi Beam LED ของ Mercedes-Benz นะครับ นี่เลยโปรเจคเตอร์ LED ขนาดใหญ่ครับ มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการปรับองศาไฟเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มี Cornering Light ด้วย ที่สำคัญครับ มาพร้อม Adaptive High Beam นะครับผม หรือว่าการปรับไฟสูงตามอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ให้ทั้งกับตัวคุณเอง แล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยครับ และคันนี้นะครับ ถึงแม้จะดูเหมือนลดสเปคลงจากตัว 300D แต่ว่ายังคงมีซันรูฟมาให้อยู่ครับ
นอกจากนี้ครับรถคันนี้ยังได้สเกิร์ตนะครับและชุดกันชนหน้าหลังของ AMG ครับทุกชิ้น วงล้อครับเป็นวงล้อขนาด 19 นิ้วครับติดยางรันแฟตขนาดยางคู่หน้าเนี่ย 245/40 R19 ครับยางคู่หลัง 275/35 R19 แต่ว่าดิสเบรกครับคือ 1 จุดที่มีการเปลี่ยนไปใน 220D ครับจาก CLS 300D ครับที่มีจานเบรกแบบเจาะรูเนี่ยในรุ่นนี้ครับจะเปลี่ยนนะครับผมจานเบรกใหม่ตัดระบบช่วยรักษาระยะห่างจากรถที่อยู่ด้านหน้า แต่ว่าเพิ่มครับระบบเบรกอัตโนมัติ Active Brake Assist เข้ามาในรถรุ่นนี้ครับ
รถหรูครับก็ต้องมาคู่กับโครเมียมครับแล้วรถคันนี้ก็มีโครเมียมในหลาย ๆ จุดเลยครับโดยเฉพาะตรงนี้อยากให้สังเกตกันนี่เหมือนกรอบท่อไอเสียโครเมียมใช่ไหมครับแต่จริง ๆ แล้ว ไม่ใช่นะครับเป็นท่อไอเสียหลอกนี่ขนาดรถอย่าง Mercedes-Benz ก็ยังเป็นท่อไอเสียหลอกเลยแต่ดูไกล ๆ เนี่ยเหมือนนะแล้วก็เติมความสวยงามเติมความหรูหราให้กับในส่วนของกันชนท้ายแล้วก็ diffuser เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ไฟท้ายของรถคันนี้ครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับผมพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เช่นเดียวกันครับฝาท้ายของรถคันนี้ครับยังเป็นระบบการเปิดปิดด้วยไฟฟ้า มีในด้านของระบบกุญแจ Keyless Go นะครับพร้อมฟังก์ชันเปิดปิดฝากระโปรงท้ายโดยไม่ต้องใช้มือ หรือว่าจะเปิดปิดฝากระโปรงท้ายบนกุญแจรีโมทก็ได้ครับโดยทรังหลังหรือว่าที่เก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้ครับมีขนาดความจุอยู่ที่ 520 ลิตรครับ เบาะผู้โดยสารตอนหลังครับสามารถที่จะปรับพับลงมาได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับสำหรับใครที่อาจจะเอาไว้ใส่ในส่วนของถุงกอล์ฟนะครับก็จะสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับในด้านของรายละเอียด body part นะครับเราแอบสังเกตเห็นว่าในส่วนของชิ้นนะครับกันชนด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยจะมีการเจาะรูเอาไว้ด้วยนะครับโดยด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้เลยครับผมว่าในตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับที่เป็นกันชนด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องดักอากาศครับผมจากกันชนด้านหน้าเนี่ยออกที่ด้านข้างของตัวรถครับ
โอ้ เท่จริงแต่พวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยแบบเก่านะ จอ 12 นิ้วนี่โอ้โหเต็มตามากเลยนะครับ ภายในครับต้องบอกว่าถึงจะเป็นตัว 220D แต่ก็ยังไม่ทิ้งลุคความสปอร์ตนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาไว้นี่เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สีแดงสวยงามแล้วก็มีพนักรับสรีระสำหรับคนที่ชอบขับขี่แบบสมรรถนะสูงเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับ ไฟ ambient light ก็ยังคงมีมาให้ปรับเฉดสีได้มากมายหลากหลายรูปแบบครับ ออปชันภายนอกครับอาจจะดูเหมือนว่าตัดไปไม่เยอะใช่ไหมครับ หลักๆเลยก็คือพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับที่ลดลงนะครับ แต่ก็แลกมากับบางอย่างที่ได้เพิ่มมากขึ้นครับ โดยเฉพาะในส่วนของภายในครับ ที่เราจะได้ระบบปฏิบัติการครับมัลติมีเดีย MBUX นะครับผมระบบสั่งงานด้วยเสียง Hey Mercedes นะครับผมซึ่งนี่ขึ้นมาเลย How may I help you นี่ ไม่เอา ซึ่งถ้าพูดปุ๊บเขาขึ้นมาเลย activate เร็วมากนะครับ รวมถึงระบบเชื่อมต่อรถยนต์ครับ Mercedes Me Connect ระบบนี่เลยอยู่ตรงนี้หมดนะครับ SOS นะครับ Emergency Call แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Mercedes Me Connect นะครับ จะอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนครับในส่วนของ Touchpad ตรงนี้ให้เป็นรูปแบบดีไซน์ใหม่นะครับ เพิ่มระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง แต่ครับโหมดการขับขี่แบบ Sport Plus เนี่ยก็จะหายไปครับ แล้วก็ตะข่ายเก็บของที่ด้านข้างตรงนี้ก็หายไปด้วยเช่นกัน นาฬิกาครับอนาล็อกตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ปกติจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะก็จะหายไปครับ รวมถึงครับปุ่มควบคุมนะครับผู้โดยสารตอนหน้าเบาะตรงนี้ก็จะหายไปจากฝั่งคนขับด้วยนะครับ แต่ทั้งหมดครับก็จะมากับราคาที่ปรับลดลงไป 120,000 บาทนั่นเอง
ในด้านของระบบ MBUX นะครับจะทำงานร่วมกับหน้าจอ Infotainment ของเขาครับที่เป็นหน้าจอแบบ Dual Cockpit Screen นะครับผมคือหน้าจอที่ดูเหมือนขนาดยาวเนี่ยจริงๆจะถูกแบ่งเป็น 2 หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วทั้ง 2 หน้าจอครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto มีในส่วนของช่องชาร์จไฟนะครับ USB รวมถึงระบบ Wireless Charging ด้วยครับในหน้าจอ Infotainment ของเขานะครับในส่วนของหน้าจอตรงกลางเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบ Navigation ครับหรือระบบนำทางพร้อมแผนที่แบบ 3 มิติครับสำหรับระบบเครื่องเสียงในรถคันนี้ครับจะเป็นระบบเครื่องเสียงแบบรอบทิศทางจาก Burmester ครับการควบคุมบนพวงมาลัยเนี่ยก็จะแยกซ้ายขวานะครับผมตามที่เห็นบนพวงมาลัยเลยด้านซ้ายครับจะใช้ควบคุมในส่วนของหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับผมส่วนปุ่มควบคุมที่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับจะใช้ควบคุมในส่วนของหน้าจอ cockpit แสดงข้อมูลการขับขี่ของผู้ขับขี่ครับ ซึ่งก็จะปรับการแสดงผลการแสดงค่าต่างๆของหน้าจอเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบครับและแน่นอนว่าสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลหน้าจอเป็นธีมต่างๆได้ด้วยนะครับและภายในครับจะมีให้เลือก2แบบด้วยกันครับผมคือแบบคันที่เราเอามาวันนี้ครับหนัง Nappa นะครับแบบ two-tone สีแดงตัดกับสีดำครับแล้วก็หนัง Nappa ที่เป็นสีดำล้วนนะครับก็จะได้ภายในที่มันดูสุขุมนะครับดูเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วน trim ภายในครับการตกแต่งคอนโซลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลายไม้ครับ
ด้วย range ราคาเขาครับทำให้การขยับห่างเนี่ยระหว่างตัว CLS นะครับ 220 คันนี้กับ 53 เนี่ยห่างกันมากขึ้นอีก 120,000 บาทใช่ไหมครับ จากการที่ตัดตัว 300 ไปตอนนี้ใครที่อยากได้ 300 ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ตัวนี้ครับ 220D เท่านั้น 300D ยุติการทำตลาดในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มความคุ้มค่าให้ห่างจากตัว 53 มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็จะตัดสินใจกันได้ชัดเลยว่าจะซิ่งไหมเพิ่มอีกล้านหนึ่ง full option มาเลยนะครับผมแรงนะครับสปอร์ตแล้วก็ภายในเนี่ยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าอยากได้ใช้งานนะครับอยากได้ความกว้างขวางนะครับแต่ก็ยังขับขี่ได้อย่างสนุกสนานอยู่เน้นคุ้มค่าเนี่ยตัว CLS 220D ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
ด้านพละกำลังของ Mercedes-Benz CLS 220d amg Premium คันนี้นะครับ แรงม้าครับเมื่อเทียบกับตัว CLS 300D แล้วเนี่ยหายไปราวๆ 50 แรงม้านะครับแรงบิดหายไป 100 นิวตันเมตรครับแต่เครื่องยนต์เนี่ยยังคงเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะครับใน CLS 250D นั้นจะให้พละกำลังอยู่ที่ 194 แรงม้าที่ 3,800 รอบต่อนาทีครับแรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรครับถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ย CLS 300D นะครับจะให้พละกำลังอยู่ที่ 245 แรงม้าที่ 4,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดครับ 500 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาที แต่ทั้ง 2 รุ่นครับจะทำงานจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 9 สปีดหรือ 9G Tronic ครับขับเคลื่อนล้อหลังทั้ง 2 รุ่นครับ แต่ย้ำกันอีกสักทีแล้วกันนะครับว่า CLS 300D เนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ได้รู้ถึงตัวเลขสมรรถนะที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับผมทีนี้ครับมาอยู่ที่ไฮไลท์ของเราเลยคือการทดสอบการออกตัวนะครับจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเราจะลองครบทุกโหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort แล้วก็ Sport นะครับตัวนี้ย้ำอีกทีไม่มี Sport Plus เหมือนตัว 300D นะครับ
ไอสัตว์ทำไมไววะ
หลังจากนะครับที่ได้ลองทดสอบดูในหลาย ๆ โหมดนะครับผมในหลาย ๆ รอบแล้วเนี่ยก็พบว่าจริง ๆ แล้วนะครับตัวเลขการออกตัวจาก0ถึง100ในแต่ละโหมดแทบไม่ต่างกันครับแตกต่างกันน้อยมากครับ แต่ครับส่วนที่ต่างกันแบบชัดเจนเลยคือในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของ driving performance เวลาที่รถเคลื่อนที่นั่นเองครับ การตอบสนองของคันเร่งในแต่ละโหมดเนี่ยเรียกได้ว่าแตกต่างกันแบบชัดเจนอย่างสิ้นเชิงครับ สมมุติในกรณีที่เราขับอยู่บนถนนครับ แล้วเราจะทำการเร่งแซงนะครับ เราเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรง หรือว่าเหยียบคันเร่งเอารอบนะครับ เอาความเร็วในการเร่งแซงเนี่ยหรือทำความเร็วให้มากขึ้นเนี่ยจะรู้สึกได้ทันทีครับว่าในแต่ละโหมดเนี่ยจะมีการตอบสนองของคันเร่งที่แตกต่างกันออกไปครับ อธิบายให้เห็นภาพชัดๆคร่าวๆเนี่ยคือในโหมด Eco นะครับ การตอบสนองของคันเร่งเนี่ย จะเหลื่อมอยู่ประมาณ 3 วิครับ ส่วนในโหมด Comfort เนี่ยก็จะเหลื่อมประมาณวินิดๆครับ และแน่นอนครับว่าในโหมดของ Sport เนี่ยการตอบสนองของคันเร่งเวลาที่เราเรียกพละกำลังนะครับมาแบบ Direct เลยครับ ราคาจำหน่ายของ Mercedes-Benz CLS 220d AMG Premium รุ่นประกอบในประเทศไทยครับ อยู่ที่ 4,329,000 บาทนะครับ ก็จะถูกกว่าตัว CLS 300D ที่มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 4,390,000 บาท อยู่ 120,000 บาทครับ เหมือนทาง Mercedes นะครับก็เลือกตัดออปชันบางอย่างที่น่าจะดูไม่จำเป็นเท่าไหร่ออกไปครับ อย่างเช่นโหมด Sport Plus นะครับ จานเบรกแบบเจาะรู ระบบบางระบบนะครับผม แต่ก็เพิ่มครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่แล้วก็ออปชันฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่จะใช้งานได้บ่อยเนี่ยเข้ามาแทนพอสมควรเลยครับ แล้วก็เน้นในด้านของการขับขี่ใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมจากเดิมที่อาจจะสปอร์ตมากกว่านี้ครับตัวนี้ก็จะลดความสปอร์ตลงนะครับผมไม่ได้แรงเท่าตัวเก่า แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ 194 แรงม้า 400 นิวตันเมตรเนี่ยก็ยังขับสนุกบนตัวถังนี้อยู่ดีครับ แม้แรงม้าแรงบิดจะน้อยลง แต่ก็ยังคงขับขี่ได้สนุก และมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมอยู่ดี ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ